สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนาชัยเจริญรถบ้าน สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้นะครับส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับมารีวิวตัวอันตีสที่เป็นรถคุณหมอนะครับคันสี ขาวมุกนะครับคันนี้นะครับก็เป็นรถปี สองพันเจ็ด นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมที่เป็นเจนใหม่นะครับนะฮะคันนี้ก็ วันนี้เราขับรถนะฮะไปดูรถที่นะฮะ แกดำนะครับผม อยู่ใน เลยสารคามไปนิดนึงนะครับเป็นอำเภอหนึ่งนะครับไปดูดีแม็กก็ไม่จบนะฮะเพราะว่าสภาพรถไม่ได้นายหน้าก็อาจจะ ดูรถไม่ค่อยเป็นด้วยนะครับแต่เป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปดูแล้วไม่ผ่านนะครับก็เลยกลับนะฮะวิ่งจากขอนแก่นไปแกดำแล้วก็วิ่งจาก นะฮะสารคามนะฮะเข้าไปที่อำเภอหนองสองห้องนะครับไปเอารถนิสสันบิ๊กเอ็มนะฮะก็พอดีก็จะไปส่งลูกค้าอยู่ที่ อุบลราชธานีนะครับผมนะฮะ สำหรับคันนี้นะครับในการ test ลองขับแล้วนะครับผมนะฮะรับรองว่าผ่านแน่นอนไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างอัตราเร่งนะครับเกียร์ run ดีปกตินะครับพวงมาลัย power ดีศูนย์ดีนะครับศูนย์รถดีมากแล้วก็นิ่มนวลนะสมกับเป็นรถคุณหมออยู่นะครับก็รถเป็นรถที่เข้าศูนย์ตลอดนะครับ แล้วก็นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็เนี่ย นะเริ่มตกตกเกรดเกแล้วนะครับผมก็ต้องได้เติมนะน้ำมันผมเติมจากขอนแก่นไปแกดำกลับมา ถึงหนองสองห้องเพิ่งขึ้นนะครับก็ หมดไประยะทางน่าจะประมาณสองร้อยกิโลก็หมดไปประมาณ สี่ร้อยนิดๆนะครับก็อาจจะด้วยเรื่องของผมทำความเร็วนะครับมันก็เลยจะเปลืองนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเราไม่ทำความเร็วสูงนะครับจะประหยัดมากจะประหยัดกว่านี้เยอะอันนี้ผมก็วิ่งอยู่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบตลอดนะครับนะฮะแล้วช่วงล่างดีศูนย์ดีขับง่ายขับสบายถ้าท่านใดมีครอบครัวอยากได้รถเก๋งไว้ใช้งานราคาไม่แพงมากแล้วเป็นรถที่ดีน่าใช้คันนี้ก็ ถือว่า ได้อยู่นะครับในเรื่องของภายในที่สวยสวยมากนะฮะภายในสวยมากคันนี้พวงมาลัยทุกอย่างก็เป็นหนังแท้สมบูรณ์แบบอยู่หัวเกียร์เป็นหนังแท้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ เป็นตัว limited นะครับผมนะฮะเป็นตัว G รุ่นท็อปและมี limited เป็นตัว limited ด้วยนะครับผมนะมีสเกิร์ตรอบคันภายในเป็นลายไม้แบบนี้เป็นหนัง อ่าพวก คอนโซล soft นะครับแผงประตูด้านข้างก็ soft แล้วก็เป็นหนังแท้ด้วยนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับผมขับดีก็มีแต่ไหลคานหน้านิดหน่อยไม่ถึงเครื่องไม่มีปัญหานะครับการขับขี่ระบบแอร์เย็นหนาวนะครับเป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้เราถึงบ้านไผ่แล้วนะครับพอดีจะกลับรีบกลับไปท่าพระนะครับ เดี๋ยวไปทำรถต่อนะครับมีรถเตรียมที่จะจัดส่งลูกค้านะครับพรุ่งนี้นะครับแล้วก็เตรียมที่จะสดจัดส่งลูกค้า ที่จันทบุรีอีกหนึ่งคันก็จะเป็น วีโก้ Exclusive สี่ประตูนะครับผมนะฮะก็จะจัดส่งลูกค้า นะครับเตรียมจัดส่งมีติดจองมาแล้วตอนนี้ติดจองมาสถานะสามคันก็คือวีโก้ที่มีแคลรี่บอยแล้วก็วีโก้ที่เป็นตัว Exclusive สี่ประตูนะครับแล้วก็ Nissan Big M นะฮะก็ประมาณนี้นะครับท่านใดที่หารถอยู่นะครับรีบนิดนึงนะครับ รถเรานะครับดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันนะครับดีอยู่นะครับผมนะฮะ ไม่ใช่รถขี้เหร่รับประกันการโอนทุกคันนะครับผมนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะรีบกลับนิดนึงสนใจคันนี้นะครับก็ราคาเดิมครับ เก้าหมื่นเก้าพัน มาลองขับมาต่อรองที่ผมได้นะครับมาคุยกันได้ นะฮะราคาคุยกันได้มาลองขับได้นะครับผม อัตราเร่งอัตรา อ่าเกียร์ต่างๆก็ปกติดีนะครับผมขับขี่สบายอยู่นิ่มนวลอยู่นะครับผมนะฮะ ได้รถคุณหมอมือเดียวนะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนด้วยสำหรับคันนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ สนใจคันนี้ก็โทรนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไป ถึงปั๊มเดี๋ยวผมรีวิวด้านนอกเผื่อท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นรถอันติสคันนี้นะครับผมนะฮะเป็นรุ่นท็อปนะครับได้แอร์แบ็กนะครับแล้วก็ภายในเป็น soft เป็นหนังแท้ นะฮะ มีสเกิร์ตรอบคันนะครับเดี๋ยวเผื่อท่านใดยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวพาดูด้านนอกหน่อยนะครับผม เป็นรถคุณหมอมือเดียวนะครับเล่มพร้อมโอนเลย นะฮะเลขไมล์ก็ประมาณ สองแสนสามหมื่น นะครับ ไมล์แท้ไม่ได้กอนะครับผม นะ แล้วก็ไม่ใช่รถ แท็กซี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณหมอเขาไม่ใช้รถแท็กซี่อย่างแน่นอนนะครับเป็นรถบ้าน เดี๋ยวเราไปถึงปตท.นะครับเดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันแล้วพา จอดแวะดูภายนอกด้วยนะครับผมนะฮะ อ่ะนะครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆเราไปเรื่อยๆพอดีไฟเขียวพอดีเลยนะครับ มืดค่ำนะตอนนี้น่าจะประมาณจะหกโมงแล้วนะครับอีกนิด อีกไม่กี่นาทีก็หกโมงระบบเบรกดีนะครับเป็นเบรก เอ บี เอส ด้วย สำหรับคันนี้เป็นเบรก เอ บี เอส นะครับ ดิสเบรกนะครับผมเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมนะฮะเป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วย ระยะเบรกก็จะดีแล้วก็ดูแลง่ายนะครับผมนะฮะ เป็นดิสเบรกสี่ล้อ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับ นะฮะการเบรกก็นิ่มนวลระบบเบรกปกตินะครับหม้อลมดี ระบบเบรกทำงานปกติเลยนะครับสำหรับคันนี้ นี่ครับก็เบรกนิ่มนวลแน่นอนนะครับผม อัตราเร่งก็ดีอยู่นะครับ สนใจคันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมนะ เก้าหมื่นเก้าพัน ต่อรองได้นะครับผม ต่อรองได้เล่มพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ นะ รถสมบูรณ์แบบมาก นะครับผม นี่ครับให้ดูแล้วก็ส่วนหลังคานะครับสะอาดสะอ้านมากนะ สะอาดสะอ้านนะครับเป็นกำมะหยี่นะครับเป็นกำมะหยี่หลังคากำมะหยี่เบาะ ด้านข้างสมบูรณ์แบบนะฮะเป็นแอร์ออโต้นะครับเครื่องเล่นใช้งานได้วิทยุได้ ซี ดี ใช้งานได้นะครับ พวงมาลัยเป็นหนังแอร์แบ็ก กระจกไฟฟ้าก็จะเป็นมีไฟตัดหมอก ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาได้พับกระจกมองข้างได้นะครับส่วนคันนี้ไฟตัดหมอกผมติดไปแล้วนะครับผมพอดีมาแล้วเมื่อเช้าก็เลยติดตั้งไปเรียบร้อยนะครับ นะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าก็สี่บาน ออโต้คนขับนะฮะ คันนี้ ฟิล์มสภาพดีนะครับผมฟิล์มคันนี้สภาพดี ไม่มั่นใจว่าคันนี้ ติดทั้งคันหรืออะไรนะจำไม่ได้น่าจะเออคันนี้ติดฟิล์มทั้งคันนะครับเป็นฟิล์มใหม่ทั้งคันเลย นะลืมบอกไปว่าฟิล์มคันนี้ ใหม่ทั้งคันนะครับเป็นฟิล์มใหม่ทั้งคันติดให้เพราะว่าฟิล์มเดิมมันซีดนะครับมันจาง มันก็น่าจะพร้อมรถนะฮะก็จะซีดๆหมดสภาพก็เลยจัดการเปลี่ยนใหม่นะครับพอวิ่งเวลาเจอในส่วนของอากาศนะครับร้อนๆเปิดแอร์ด้านในนะครับเย็นเร็วนะครับ นะเพราะว่า มันกั้นระหว่างอากาศภายนอกนะที่เข้ามามันกรองได้ค่อนข้างเยอะแล้วแอร์มันก็ทำงานเย็นอยู่แล้วก็ช่วยกันได้ดีนะครับ นะฮะบางคันรถนะฮะแอร์ที่เย็นมากแต่เวลาเจอแดดมากๆร้อนเพราะว่าแสงนะครับ อ่ามันมันทะลุเข้ามาได้เยอะเกินไปนะครับมันไม่กรองแสงให้เราอุณหภูมิมันก็กระทบเข้ามาในห้องโดยสารแอร์ก็ทำงานหนักด้วยแล้วก็ไม่เย็นด้วย นะฮะ ก็ประมาณนี้ถ้าฟิล์มดีรถก็ดีนะครับผมนะฮะ ถ้าฟิล์มดีรถก็แอร์เย็นขับง่ายครับสบายนะครับผม นะฮะ โอเครอนิดนึงนะครับใกล้ถึงเดี๋ยวผมพาดูด้านนอกเดี๋ยวผมพาดูด้านนอกนะครับ นะสำหรับคันนี้นะครับ เป็นตัวเกียร์ออโต้ อุณหภูมิตอนนี้ก็ตั้งไว้ที่ ยี่สิบสี่ องศาใช้งานได้หมดนะฮะนี่เพิ่มพัดลม นี่นะครับเกจก็จะขึ้นแรงหน่อยนะครับแรงอยู่โตโยต้าพัดลมของเขาค่อนข้างแรง แล้วก็ temp อุณหภูมินะฮะกดลด กดขึ้นนะครับกดค้างไว้นิดนึงนะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็ขึ้นปกติอยู่นะครับผมนะอาจจะได้กดแรงนิดนึง <laughs> นะเพราะว่า อุปกรณ์พวกนี้มันนานๆไปมันก็จะอาจจะไม่เร็วต่อการสัมผัสเท่าไหร่นะนี่นี่เปิดเครื่องเสียง ก็ติดนะครับปิดเพราะว่าผมกลัวในเรื่องของเสียงนะครับ เสียงจะเข้ามาฮะ ก็รอไฟแดงนะครับน่าจะสองสามไฟแดงนะครับถึงจะได้ไปเนี่ยผมดูแล้วนะครับ เส้นนี้ มันช่วงเลิกงานช่วงค่ำๆมีตลาดด้วยนะครับ น้ำมันเราก็จะหมดดูสินะครับ น้ำมันเรา นะครับถึงขีดสุดแล้วนะครับต้องลุ้นแล้วล่ะ ตัวนี้ก็ใช้เป็นตัว เก้าหนึ่ง นะครับนะ เป็นเบนซิน เก้าหนึ่ง นะครับผม อี ยี่สิบ ยังไม่ได้นะครับรถปีประมาณนี้ใช้ เก้าหนึ่ง ไม่เคยติดแก๊สนะครับรถไม่มีติดแก๊สแน่นอนแล้วก็ภาษีคันนี้นี่ครับหกแปดนะครับ ภาษีที่หกแปด ฟิล์มสวยภายในสวยแผ่นรองพื้นมีครบหมดนะครับ นะฮะ อ่าทำไมมันนานจังเลยนะครับผมกลัวเวลามันจะยาวหน่อยเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนไปเติมน้ำมันเดี๋ยวพาดูด้านนอกหน่อยนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวตัดไปเพราะว่ารอไฟแดงแล้วมันก็จอดเฉยๆนะครับเผื่อลูกค้าจะเบื่อในการดูนะครับโอเคนะครับผม นี่ครับท่านใดที่ยังไม่ดูภายนอกคันนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับมีสเกิร์ตรอบคันแล้วก็ เป็น Altis นะครับปี สองพันเจ็ด นะฮะสภาพแบบนี้สวยๆนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม นะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับ นะขอจ่ายตังค์เติมน้ำมันแล้วนะครับ นี่ครับผม ด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้มีทรงมีสเกิร์ตนะครับ นะ นี่ครับผมเป็น หนึ่งจุดหก เป็น limited นะครับคันนี้ตัวนี้เป็น limited นะสนใจยังไงติดต่อสอบถามมาได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ